ปวดหลังแล้วพี่น้องฝรั่งปวดหลัง
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนมาเอา บ่ได้เอามา
อาจารย์เจอมีคนบอก
พันหลานนำบอก บอกว่าโชคมากเอาค่าถูกจับ งั้นเลยเนาะ อยู่แล้วขอให้มันร่ำรวยร่ำรวยเด้อ หมอลำกันชัยนี่เอาเหนียวสินมานำบอ
โอ้ บ่ได้เอามาแล้วค่ะ
หมอลำกันชัยเจ้าได้เอาเงินพันล้านมานำบอ
1,200 ล้านอาจารย์
ล้านก็ขอให้หมอลำได้เอาเข้าบ้านเพื่อนเด้อ
สาธุ
เสร็จเวทีเสร็จเวทีเนาะ 1,200 ล้าน
200 ล้าน
เจ๊ขาว
คนลุกน้ำพ่อกันใช่ลำไร
อยู่บ้านเจอพ่อการมาหมอลำไร
บ่ เอาแน่
เป็นว่า1,200 ล้านตกใจ บ่แม่นหน่อย ย่านใส่บ่เบิดย่านเราใส่บ่เบิด
<laughs> สิมา เออสิมาแบ่งเราขอแบ่งเราใจดิ
ไก่ปานใดกว่าก็สิมาใส่ซอยดอก
สุด เออ
เนี่ยครับเนี่ยครับพี่น้องเอ้ยนี่
120บ่ ตัวใดก็ได้เนาะเอาตีเอา
เอา
เอาเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง
เอาก็แล้วกัน แต่ว่าขันใส่บ่เบิดจังไดพอดีมาใส่ซอยก็ได้บ่ยาก
<laughs> ใจนี่นะ
บ่ใส่นี่
<laughs> จักแล้ว
กินอีกแล้ว
โอ้ยเบิ่งเอ็นยังไปกินบามบามอยู่ กินกาแฟมาแล้วก็เลยบ่หิว
อยาก
อยากหยัง เออนั่นแหละ
เอวาเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เสสาพารวยเด้อ
สาธุ
รวยเด้อครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลกองทองไหลมา มีความสุข ความเจริญก้าวหน้า
โอ้ย สำนึกเพื่อนอาตมาได้อยู่ แต่ได้ยินที่เขาบอกได้ยินอยู่
ไปเอารูปลูกสาวมาติด
ไปนำกันไหน
ลาก่อนนะโยมเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ ฮะ
เพิ่นบอกผมมา
เราหันมาพี้ได้ล่ะ
อ๋อ เพิ่นหันหาผมอยู่ในกล่อง เจ้าหน้าคนได้โยมขอให้ร่ำรวย สาธุ ข่อยก็เลยว่า
จะแม่นมึงเนาะ
แม่น แม่นแล้วหันมาอวยพรใส่ผมครับเจ้า สาธุ ผมก็เลยว่า
ว่าเราเงินหลาย เตะเขาตะโกเจ้าของ เพิ่นบอกคู่คนน่ะล่ะ
แม่น เพิ่นอวยมาทางข่อยอยู่ หลายกว่าหมู่อยู่นะ ความหมาย อาจสิลืมหมู่อยู่ล่ะ
นั่น
เอาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเลย
เอา
ผู้ใดว่า
12 ตัว
ตัวใดก็คอมเมนต์เลยเด้อพี่น้อง
812 872
ใครเห็นตัวไหน เดี๋ยวฮอดดีสิเฮ็ดมั่วๆ ลงเบิ่งนะครับเนาะ
มันสิเก่งเลย เดี๋ยวซื้อแล้ว บ่ทันได้จ่ายเงิน บ่ทันเลขออกแล้วขึ้นเลยบ่ปานนั้น
บ่จักกล้อง
เอา
จากพ่อพราหมณ์แน่ มาแล้วพ่อพราหมณ์เฮา ถึงเวลาทำพิธีแล้วนะครับ
เอา พ่อพราหมณ์อาทิตย์แล้วย่างไกลไปนี่บ่แม่นแม่นบ่
คนละทาง อันนี้เขาภาพกันหาซาลีกับผู้ศพอันนั้นแต่อันนี้เขาภาพขึ้นบ้านใหม่ เกี่ยวกันแล้ว โอ้ยมื้อนี้ให้ว่า สนุกสนานเนาะเอ้ยเนาะเฮา นี่ดอกผมมักเนี่ย ได้สิแล้วบรรยากาศได้สิแล้ว
แปมมาแม่ เอาปอมแปมกับฟ้าใสแม่แม่ลูกมาแม่แม่มาพี่โอ๊ยจะเลยไม่ได้กิน
แล้วมีกระบับไก่
<laughs>
กระบับไก่เอามาแจก ออกไปกินแล้วนะกระบับไก่แล้วก็กระบับไก่
แบบ
บ้านเราเคยกิน
รวมทำบุญกันนะครับ
อร่อยเนี่ย
ถ้าอาจจะไปตอนมวลนะครับ
เดี๋ยว
พี่ป๊อปแปมเลย
กำลังมากำลังมาใจเย็นว่างันฟ้าใสฮอดก็บ่ได้กินซ้ำเฮีย <laughs> เป้าอะไร เอาแต่เสียงเอาบ่ต้องเห็นหน้ามันดอกอีเว้าอยู่นี่
บิ๊กกระจกแน่
ได้ยินเสียงนางเอกสาวนางเอกสาวความเสน่ห์ข้างหลัง
โอ๊ย อันนี้ ได้ยินแต่เสียง
เลยอ่ะเขาสมัครกว่าหนัง
เอา
เอาแบบตัวมาตอนเลย
เออ
แบบย่อย่อแบบย่อแบบย่อที่สุดเลย
มันสิสาธุเนาะ
ขาพอดี แต่ว่าเดี๋ยวมันไขความว่าเขาไปแล้ว
นั่นกลัวแล้ว
โอ้เจ้าภาพที่นี่โหดนะ โหดจริงๆเลย
ประหยัดกว่าภาพได้ครับ
ขอบคุณครับที่เกรงใจขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฮะ แป๊บนึง
ฝากกด
ตัวที่ป๊อปแป๊บจะอาบน้
เอาฝากกดพอ
เอาขามาก็ได้
ไม่แป๊บเดียวนี่ก็จะครบแล้ว มันต้องกดก็ได้
เอา จังไดบุ
ำนั่งก็ตะหมาดกันเลย
เราก็ชิมโทรศัพท์เรา
ทั้งบังคับทั้งขู่เขียน
เคยแต่งงานแต่งงานหลายคือสอเนาะ
อุ้ย
อุ้ย
8 เดือนเนาะแต่งงานแล้วก็ชีพเนาะ
แรง
แต่ง
ครับจังหวัดที่รอครับผม
บ่นับอนุบ่ได้แต่ง
เห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหม
พี่บ่าวไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมโอ้ขอบคุณพ่อนะโฆษณาให้ผมดีไหม
เต็มเลย
ปวดใจทุกทีสีฟ้าเต็มเลยครับผม
ได้
สีฟ้าเต็มเลย
ท้อง
เดี๋ยวจะมีพิธีไป ไปพิธีสู่ขวัญสู่ขวัญสู่ขวัญผูกแขน
ไม่ค่อยผูกบอก
สู่ขวัญอ๋อ สู่ขวัญนี่คือผูกแขน
บออันนี้ผูกภาพก่อน
เด็ก
เอาภาพ สิไป สู่ขวัญจะขึ้นแล้วนะคะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ